ว่าหลานเจ้านี่ต้องคับแค้นใจอย่างคัก
บ่ว่าแล้ว
อันนั้นไปอยู่คณะอื่นเด้อเสียงอีสานนี่แม่นกน้อยบ่เอาได้สอยแหวนน่ะ
บ่
เสียงดีจังสีมิตาแผ่นเสียงไห้ผู้แล้วบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สนับสนุนผู้แล้ว
คุณน่ะ
ให้โอกาส
โอ้ยเสียงหลานฉันดีอยู่แม่นบ่
มากแล้วเสียงดี
ไม่ไงมันจะเสียงดีคือกัน
เจ้าคุยบ่ยาย
บ่ได้คุย
แม่นอีหลีเนี่ย
อีหลีเดียวใช้บ้านท่าลาดเสียงดีบ้านคุมวัดนั่น
ที่
สิได้แน่จะคุมโรงเรียนวะ
โอ้ยยาย
ฮะ
คอยอยากฟัง
คันเสียงดีอีหลีข่อยก็อัดแผ่นเสียงให้คือกันสนับสนุน
อยากฟังบ่
อยากฟัง
เอาลองเบิ่งจักเพลงดู
เจ้าสิมาเพลงหยัง
เจ้าสิไปไสบัดนี่
ย่างหามาร้องเพลงอันด้วย
โอ้ยร้องโลดแท้
โอ้ยนะ
อันนั้นมันหมอลำ
เอาเพลงอยากฟังเพลง
โอ้อยากฟังเพลงก็ขอสิย่างเจ้าหูจักบ่แต่ละคนออกมาเนี่ยมันต้องมีลีลาของไผของมันการร้องเพลง
ไม่หยัง มีเอกลักษณ์มีบทบาทแตกต่างกันไปแต่ละคนแต่ละคน
จังลูกแพรไหมไทยเห็นบ่เขาร้องนั่น
ในวีซีดี
เออ
เอาเจ้าเคยเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยบ่เคยเบิ่งจังไดอยู่เฮือนข่อยหลายขึ้นหังนี่
ที่
พี่แผ่นมันตั้งแต่พี่ฮอดเด้
ปาดโจ้
ของลูกแพรไหมไทย
ของพุ่มพวงบ่ของแม่นกน้อยก็มีของลูกแพรไหมไทยก็มี
โอ้เจ้าน่ะมักศิลปินมีหลายคน
ป้ามันหลายคนมันหลายแผ่น
เสียงอีสานนี่เป็นหลัก
โอ้ยหมอลำสี่เรื่องคาราโอเกะอีกโอ้ยหลาย
บ่ให้หน้าปั้นเถอะไป
บ่ต้องนับ
ยายอันชุดนั้นมีบ่
ชุดไหน
อดีตรักไหปลาแดก
เออชุดใหม่ของลูกแพรไหมไทยตัวนี้
ไอ้ลูกแพรเราห้องกันโจ๊กปลาแดกเราค่อยมากมาก
มากอยู่ลีลาก็เฮ็ดดี
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
เอาแสดงว่าเจ้าจื้อได้ปั้นเถอะไป
จื้อได้เบิด
มาดลูกแพรเนี่ย
เฮ็ดให้เบิ่งแน่
อยากเห็นบ่
เออลูกแพรลูกแพรเบิ่งไอ้ลูกแพร
โจกปะแดกยามใจคิดฮอดเจ้าเดลมพัดลมเพปาน้อง
เฮ้ย
นั่นหยังอยู่
ร้องก็ร้องไปโลดแย่อันมืออย่าสุกซี่สุกซ้นปานนั้นโถ่
ลูกกะลีลาของเขาเคยสุข
เอ้ย
เสียงมือไว้
เฮ้ยได้ยินบ่เพิ่นว่าหั่นน่ะจกปลาแดกตอน
ธรรมดา
จกน้ำอย่าไปจกปลาแดกตอน
เออเอาไหม
มันสิร้องได้บ่เอาใส่นี่ไว้
ได้
เอาปากร้องดิ
โจกทงเสียนะโอ้ยมันร้องบ่ได้กันยังล่ะ
โอ้
อุ้ยปล่อยข่อยโลด
อันจกทงเสียนี่มันอัลบั้มไม่ใช่จืนตัว
ชุดไหน
จกให้แม่บักไอ้นั่นเด้
โอ้ยแม่บักไอ้นี่แม่นไผเหรอ
เมียบักสถิต
แล้วบักสถิตนี่แม่นไผเหรอ
แม่ยายจืน
เอ๊ะแม่ยายจืนมันไผนอ
จัด
แต่ยังบ่พอบักไอ้
เอาไปวนมาอยู่นี่ล่ะโจกปะแดกยามใดคิดฮอดเจ้าเด็ก
โอ้ย
ลมพัดลมเพ
โอ้ยเนาะ
พาน้องไปอยู่หมองไหนเคยถูกใจ
เศร้าไง
คนดี
โอ้ย
ตาย
เศร้า
ตก เจ้าเฮ็ดหยังบ่ทันจบอยู่
ร้องเพลงจังได๋ข่อยว่ามันสารแห
เอา กะลีลาเขาย่ำเขาร้อง
เอาเพลงใหม่ยาย
เพลงใด
เอาเพลงไวๆในชุดเดียวกัน
ขนาดข่อยบ่ได้ร้องเกี่ยวข่อยใจขาด ข่อยรุ่นหลายว่าสันทอไป เอานั่นนะน้ำตาจ้าหน่อยนั่นแม่
เออเพลงไวๆมีจังหวะ
เออ
ลีลาเต้นดีดี
เอาลองเบิ่ง
ยับออก พูดไปยืนนู่น
เป็นหยัง
แม่นกกันยับไปหุ่น
เราเป็นหยัง
ขอสถานที่เนี่ย
เนี่ย
ลีลาลูกแพรสิออกอะบาด
อ๋อ
ก็สิเป็นตะเปลืองสถานที่แท้
โอ้ยบ่ว่าแล้วน้ำแล้วร้องไอ้ไหมไทยโลกเขาในหุ่นตัว
โอ้ย
เอารถให้หยัง
ย่านลูกแพรเหยียบตีนอยู่ไหนวุ่น
สิแม่นอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
ขอสถานที่
น้ำตาจ้าหน่อยแม่นบ่
น้ำตาจ้าหน่อย
เออ
หยุดแค่เจ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่เก่าเก่า น้ำตาบ่ได้ขัดมัน
เอาย้ายไปละ
โอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
โอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
โอ้ย
เอาย้ายขึ้นย้ายขึ้นโอ้ยผู้เฒ่า
ยังไง ไว้นมข้างคอ
นมแหละกิน
นมข้าง
ปืน38บ่ต้องใช้งาน ที่ราชการผู้
พอ พอ
หากเจ้า หากเจ้า เฮ้ย มันน่ะบ่จบจักเทื่อได้อยู่
มันบ่มีดอก มันบ่มีดอกอันล้มแล้วลุกขึ้นมาร้องอีกหั่น
ก็ดีละติดพันนั่นเด้
ติดมันก็ติดโพดเกินไปเว้ย
เฮ้ยเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าว เรื่องอีหยังเจ้าจักไปหายเล่า
นั่น
มันเกินไปเว้ย
โอ้ย ข้าทีมงานเสียงอีสานถอดวิญญาณแสดงจังซี่ แม่ใหญ่นกน้อยถืกคืนค่าโตให้หมดปีบ่ต้องเถียงเอา
อีหลีอะ
อีหลีแม่ใหญ่จื้น
โตแก่จ้าวาสนา
โอ้ย สิบกี่มันสิ โอ้ย ยาย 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 ยาย
ฮะ
เจ้ารู้จักแล้วบ่ เพิ่นจะขึ้นให้หลายปานใดอยู่นี่
ขึ้นให้เท่าไหร่
เพิ่นจะขึ้นให้ 10 บาท
บ่ได้ฮอดค่าสบู่
โอ้ย พ่อใหญ่ซาลีเขาเว้าไป
เนี่ย
ขึ้นให้หลายกว่าหั้นอีก ไปขึ้น 10 บาทจังได๋ ผู้เฮ็ดงานสิเป็นสิตาย สิมีกำลังใจเฮ็ดงานซั่นบ่
แม่น
ข่อยเหลือตนลาวเว้ย ข่อยย้านลาวเมื่อยลาวล้า
โอ้ย สมภาพแม่ใหญ่แหลมแล้วไปหาขายพัดแล้วแม่เจ้าเว้าแบบนี้
ลาวบ่พออยู่พอกิน
เสียกำลังใจตัว
คันเป็นจังซี่ข่อยสิได้ไปหาขายปลาหมึกหั่นแหล้ว
เอาสิยาย
ฮะ
บัดนี้บ่ต้องเต้น
เป็นหยัง
ลำ ไอ้ลูกแพรลำเป็นไอ้เจเด็ดในวงเวียนชีวิต
โอ้ ยามลาวลำนั่น
เออ เออ ยามลาวลำ
พี่น้องสังเกตเบิ่งดูสิเด้อ ยามลาวลำลาวสิอัดดังไว้ตัว
ไป
มือไอ้เจเด็ดนั่นน่ะ ไอ้ลูกแพรนั่นน่ะ
ลูกแพร ลูกแพร
มือนี่กลางๆ ตัว
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย ยามบ่ลำมือนี่กวดไป กวดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
กวดฮะ
แล้วกวดหยัง
กวดหาเงิน
เฮ้ย
เออ กวดไปเขาเจ้ายกล้ออยู่หุ่นหยุดกึกรถบาด
เออ
ควักแล้วบาด
ควักเฮ็ดหยังเนาะ
ควักให้เพิ่นให้เอามาให้
เคยได้บ่
ก็สิได้ล่ะเขาจังเฮ็ด
ป๊าด เจ้าคือจื่อได้บ่แต่ยาย
โอ้ย บ่ต้องห่วง ข่อยเบิ่งตั้งแต่แรกฮอดม้วนสุดท้ายเลย
ป๊าด เจ้าจื่อได้คักได้แน่ปานนั้น
จื่อได้เบิด
เบิดทุกตอนเลย
โอ้ย เอาจังซี่ เอาจังซี่
จังใด
คันจื่อได้คักปานนั้น คู่กันนี่นะนี่ไหมไทยอุไรพรนี่
คู่กัน
เออ อันนี้กะลีลาเต้นดีดี
เนี่ย
เออ
เออ ข้อยอยากเบิ่ง
จะเห็นบ่
เออ ไอ้ลูก ไอ้ไหมไทย ไอ้ไหมไทย ก็ไปยังบัดนี้
เอากระสอนจะออกมาที่แรกเถีย โอ้ย เว้ย
โอ้ย เอากระสัน
จื่อได้คักปานนั้น
กระสันข้อยจะประกาศให้เด้อยายเด้อ
จ้า
ช่วงเวลาอันระทึกใจพี่น้องจะได้พบกับไหมไทยอุไรพร เดี๋ยว เดี๋ยว ยาย ยาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้แม่นหยังนี่
ก็สิจกปลาแดกก็บ่ได้ล้างซั่นตั๊ว
แสบทุกเล็บ
ซิกซะแล้วบัด ยามเราร้องเด้อบัด
เออ ร้อง ร้องบัด
ยามห่างไกลลับตา
อุ้ย คืออะไรพี่น้อง
สัญญาก็เสื่อมความหมาย คนแท้แทรกซึมโดยง่าย รักเราขาดกัน
โอ้ย ยาย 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 พอ พอ
เบรกแค่ยัง
ยาย ยาย
ฮะ
อันตอนนี้แม่ยาย
ตอนไหน
เจ้าเฮ็ดคือ
คือไอ้ไหมไทย
คือเป็ดแค้นบักหอย
โอ้ย ให้ข่อยแค้นให้เบิ่งน่ะ คือแนวนั้นแนวนี้ โอ้ย นี่ เอาลีลาข่อยดีกว่า
ลีลายายจื้น เออ เอาเบิ่งยายจื้น
แม่ยายจื้น
จ๋า
เจ้าสิได้มีกำลังใจ
เออ
เสียงดี ลีลาดี ทีมตลกเฮาสิมีอัลบั้มเป็นของเจ้าของ ข้อยสิอัดแผ่นเสียงให้
ป๊าด
เนี่ย มื้อนี้บริษัทมาเองเลย
เอา ข่อยต้องยิ้มแบบอ้ายไหมไทย
ยิ้มแนวใด
เอา อ้ายไหมไทยคือยิ้มแบบนี้
ก็แพ้ลิปสติกซะแล้ว
ปากแตก
ปากยุ่งเลย
รักเธอมาก่อนใคร
ปะโทษ
คือช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
เสียงดี
ฉันจะมาขอเธอให้รอไปก่อน อ่อนๆ ทีไรเธอต้องหายใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักของซ่อนไว้
น้อย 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 น้อย
ไปไหม ดังจัว
ไม่หยัง
ไม่ปลา
เออ
เป็นจังได๋แม่นกเสียงดีวะ
ไปจนได้เนาะ
บ่ทันสูตรเว้ย
อ้า ติโท
ฮะ
อุ้ย จื้นสมซื่อ
เพราะว่าแล้ว
รับไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากยายจื้นแล้ว